สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ เอาเดี๋ยว FC เพิ่นโทรมาหลายเนาะค่ะกับเป็นแต่เพิ่นโทรมาอยู่ดีค่ะ
ครับ
เพราะว่าตามนัดเนาะ
แม่น
ค่ะ พอ
ฝันแม่นภูทอก
พ่อฝันแม่นค่ะ
ครับผม
ก็สิแจ้งข่าวมาทั้งน้องอูกับเก้ามาเชียร์เนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ โทรแต่เช้าจนว่าค่ำพุ้นค่ะท่านผู้ชม ปิดสายค่ะ ปิดสาย บ่รู้ว่าแบตหมดหรือว่าเป็นหยัง
บ่มีคลื่นหรือว่าเป็นหยัง
บ่มีคลื่นก็บ่รู้ บ่มีสัญญาณ
แม่น
ก็บ่รู้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ FC ก็โทรมานำเชียร์ก็รับกับเก้ามาเชียร์ เพิ่นคือปิดแบบว่าปิดสายเลยนะ
แม่น บริการหมายเลขโทรกลับเลย
ค่ะ
เครื่องดับไปเลยเนาะครับ
แต่ว่าในคลิปนำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ก็ได้เว้ากับพ่ออยู่เด้
คลิปก่อนหน้านี้
คลิปก่อนหน้านี้พ่อว่านำเชียร์มันมีปัญหา ปัญหามันหลายหลาย อิหยังล่ะพ่อ พ่อเพิ่นว่า คนที่ไปอยู่นำเพิ่น ไปเอาเลขอยู่นำเพิ่นน่ะ
ครับ
เขาบ่อยากให้ออกคลิป แต่พ่อว่าอยากออก เพราะว่าพ่อเพิ่นโทรมาหานำเชียร์แล้วเด้ ค่ะ เพิ่นอยากแบ่งปันให้ผู้ที่เพิ่นอยากถืก
แม่น
พี่น้องก็สิได้ยินอยู่เนาะ ค่ะ ก็นำเชียร์คิดไปเด้อค่ะท่านผู้ชม หรือว่าแบตพ่อหมด อันนี้เฮาคิดไปในทางที่ดีเนาะ
แม่น
ค่ะ
แล้วคิดได้หลายทางนะครับผม เบิ่งมื้ออื่น
เพราะว่าพ่อเพิ่นก็ให้แง่คิดอยู่ว่า คนที่ไปเอาอยู่นำเพิ่นนั่นก็บ่อยากให้ออกช่อง มันสิดัง
ครับ
แต่พ่อเพิ่นก็บอกว่าสงสารคน เพิ่นอยากให้ถืก นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอามาแจ้งให้
แม่น
FC ก็จะโทรจนว่าฮอดมื้อเลขออกพุ้นล่ะค่ะท่านผู้ชมเป็นจั่งใด
แม่นครับ
พอได้ยินแล้วพ่อก็โทรหา โทรคืนแหน่เด้อค่ะ เอาไปเบิ่งเจ้ฟองเบียร์กับเจ้นุกใส่กันเนาะค่ะ ขอบคุณข้อมูลแนวทาง FC เพิ่นส่งให้
ครับ
ขอบคุณแนวทางตัวเลขของเจ้นุกกับเจ้ฟองเบียร์เด้อค่ะ เดี๋ยวอูนำชัยสิไปอัดคลิปต่อค่ะท่านผู้ชม อันนี้นำเชียร์มาแจ้งให้ FC ได้ฟังเนาะ เรื่องพ่อฝันแม่นค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอูนำชัยเด้อครับผม อูนำชัยจะพาพ่อพี่น้องมาตามหาตัวเลขแนวทางเนาะครับ ให้พ่อพี่น้องได้ร่ำได้รวยนำกันเนาะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปเว้าเอาเด้อครับผม ก็เป็นแนวทางตัวเลขเนาะครับ เซียนก็ส่งตัวเลขมาให้อูนำชัยเขียนเอามาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับผม ครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขเนาะครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศเนาะครับผม ตะเว็นกำลังจะตกดินเนาะครับ ได้มาถ่ายคลิปแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะครับผม ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณนะครับผม เอฟซีทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยเนาะครับผม ก็มาตามแนวทางตัวเลขของเจ๊ฟองเบียร์เนาะครับผม เจ๊ฟองเบียร์ก็ให้แนวทางตัวเลขของอู๋นำไชยเนาะครับ ได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับผม ก็ขอบพระคุณเจ๊ฟองเบียร์เด้อครับผม ที่ส่งแนวทางดีๆมาให้อู๋นำไชยเนาะครับผม ก่อนอื่นจะไปเบิ่งตัวเลขเนาะครับผม มาเบิ่งน้องพีเนาะครับผม
สวัสดีครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ครับ
ห่างหายกันเป็นโดน
<laughs> พ่อใหญ่แม่ใหญ่คิดฮอดน้องพีแฮง หันมาเบิ่งกล้องกันนะพี่ เป็นจั่งใดฝันไปเดี๋ยวนี้
บ่ครับ
ท่านฝันติ
ฝันบ่เป็นแนว
ฝันก็ท่านฝันได้เป็นแนวติ
ครับ
มันหนาวหลายติพี่
ฮ้อนครับ
ฮ้อน ฮ้อนจั่งใด
หนาวแล้ว
<laughs> ครับ อยู่ ป.ใดแล้วพี่
ใกล้ขึ้น 6 แล้วครับ
ป.5 ติ
ครับ
จักปีแล้ว อายุเท่าใดตอนนี้
11
11 โอ้ 11 จะบ่ออก 11 ซะบ่
เอา
<laughs> เอา ก็มาตามแนวทางตัวเลขเนาะครับ มื้อนี้มาเล่นกับอ้ายเนาะครับผม น้องพีครับ ลงมาเล่นกับแม่น้ำเชียร์ พ่อเก่ามาเชียร์เนาะครับ มื้อนี้ซื้อขนมมาเนาะครับผม อย่าเผลออย่าพลาดนะครับผม เอฟซีครับ เป็นคลิปตัวเลขแนวทางเนาะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้รู้นำกันเนาะครับผม ครับ ป่าสวนกล้วยเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับ นกเขาเนาะครับผม มื้อที่อู๋นำไชยลงคลิปเนาะครับ ที่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับ พ่อใหญ่มามื้อเช้าว่ามันบินหนีแล้วครับผม ไข่ก็บ่มีครับ สงสัยมันบอแล้วครับผม บอเร็วคักเนาะครับ มื้อนั้นอู๋นำไชยถ่ายยังเป็นไข่ มีหน่วยเดียวเนาะครับผม เอ้า อู๋นำไชยจะมาถ่ายทอดแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเด้อครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ เลขสำนักเจ๊ฟองเบียร์กับเจ๊นกนะครับ มันชนกันเนาะครับผม ขอบคุณอีกครั้งเนาะครับผม ที่ส่งแนวทางคลิปตัวเลขให้อู๋นำไชยเนาะครับผม เอา มาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ นี่ครับ เจ๊ฟองเบียร์เด้อครับผม วิ่งบนล่างเนาะครับ 9 เด้อครับผม สองตัวบนล่าง 92 94 93 95 สามตัว 359 699 839 ครับผม มันชนกันหม่องใดติครับ กับของเจ๊นกเนาะ เดี๋ยวอู๋นำไชยจะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับ ว่ามันชนกันตรงไหน นี่ครับ มาเบิ่งของทางเจ๊นกเนาะครับผม เจ๊นกครับ 17 มค 68เนาะครับผม วิ่ง 3 ครับ 3 ตัวบน 29 ครับ 2 ตัวบนล่าง 32 38 39 28 29 ครับ นี่ครับเจนุก94กับ49ด้วยครับผม อันนี้ก็สีส้นเนาะครับผม 92 กับ 94 ครับผม ของเจนุกกับเจฟองเบียร์เนาะครับผม เป็นมีคลิปแนวทางให้ FC ทุกคนนะครับผมครับพิจารณาเอาเด้อครับผม แคปหน้าจอเอาเด้อครับ เพื่อเป็นตัวเลขแนวทางเด้อครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่อีพ่ออีแม่สุขุสุขคนเนาะครับผม หมูน้ำใส่กะให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับอย่างชัดเจนเนาะครับผม ผมใส่กับพัฒนาต่อไปเด้อครับผม เลขเพิ่นก็เดินดีเนาะครับมื้ออื่นรู้กันครับผม เลขเก้าก็ตรงกับอูไปจกล้วงไข่เนาะครับผมกับเซียนเซียนซี่เนาะครับกับพ่อเก่ามาเซียก็มีเก้าตลอดเลยครับผมแม่น้ำเสียก็ได้เก้าครับ งวดนี้เก้าอาจมาอีหลีแล้วครับผม มารอเบิ่งเนาะครับผม เจ๊ฟองเบียร์ครับผม นี่ครับอัดหนักๆครับ94ครับผม ตรงกับเจ๊ฟองเบียร์เลยครับผม94เนาะครับ นี่ก็เป็นคลิปแนวทางตัวเลขของเจ๊ฟองเบียร์ส่งมาให้อูน้ำไส้เนาะครับผมได้มาอัดให้ FC เอาพาไปพี่น้อง มาเบิ่งแนวทางนะครับเอาพอเก่ามาเสียมาแล้วครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ครับ
อูน้ำชัยบอกพ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อ FC บ่ล่ะ
บอกอยู่ครับ
พอผู้ถอกเองในมื้อเช้าโทรแต่เช้าฮอด
ครับ
เที่ยงฮอดค่ำ
โทรตั้งแต่เช้าครับ
ครับ
ท่านได้รับสายอยู่เนาะบ่
แม่นเพิ่นนั่นปิดเครื่อง
ครับสงสัยบ่ว่างเนาะครับ อาจจะมาให้มื้ออื่นก็ได้ ที่เด็ดพระเอกครับ
นี่ ครับรอเด้อครับพี่น้อง
รอบ
ครับ
เลขภูทอกนะครับผม
พ่อฝันแม่นภูทอก
ครับ
ครับผม
FC ก็รอคือกันเนาะครับโทรมาหาพ่อแล้วก็มาเชียร์พร้อม
ครับ ครับก็เลยแจ้งทางอูน้ำชัยนำครับผม
ครับ
ครับ เดี๋ยวก็พยายามโทรตลอดนะครับผมจนกว่าพอจะเปิดเครื่องหรือว่าเพิ่นอาจจะชาร์จแบตอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ
ครับ ครับติดตามให้ FC ตลอดเด้อครับผมบ่แม่นว่าปล่อยปละละเลยเนาะครับผม
ครับ ครับผม
ติดตามให้ FC ทุกคนเด้อครับ
ครับ
ครับ นี่แหละครับ ติดตามให้ตลอดเด้อครับผมสำหรับคลิปแนวทางตัวเลขเนาะครับ ให้ FC พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมค่ะเลขมีเข้ามีหลุดได้เนาะครับก็สู้ๆกันต่อไปเด้อครับผมงวดต่องวดเลยเด้อครับผมค่ะอิหยังก็บ่แน่นอนเนาะครับผมอาจจะคือจั่งพ่อไพบูลย์เว้าก็ได้เนาะครับว่า หรือพ่อบินเดี่ยวนะครับ เพิ่นว่าเลขต้นปีเนาะครับ มันสิเข้ายากแน่เนาะครับมันยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางเนาะครับผม ครับเป็นคลิปตัวเลขแนวทางเนาะครับอิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะครับผม นี่แหละครับ เจ๊สองสำนักชนกันเนาะครับผมเจ๊นุกกับเจ๊ฟองเบียร์ครับ ก็ ขอบคุณแฟนครับทางช่องนะครับผมขอบคุณ เจ๊นุก เจ๊ฟองเบียร์นะครับผมที่ให้แนวทางอูน้ำไส้เนาะครับผมได้มาถ่ายทอดให้ FC ทุกคนได้รับชมรับฟังตัวเลขนำกันเนาะครับ เอามาย้ำอีกกันนะครับให้ FC ได้ แคปหน้าจอพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะครับผม นี่ครับ เจ๊ฟองเบียร์ครับผม วิ่งบนล่างครับ9 2ตัวบนล่าง 92 94 93 95 3ตัวครับผม 359 699ครับ839เนาะครับผมนี่ครับ ของ เจนุกสุดเต็มบางนะครับผม วิ่ง3ครับ3ตัวบน923 3ตัวบน923เนาะครับผมตรงๆเลยเด้อครับ มาดู2ตัวบนเนาะครับผม32 38 92ขอไปครับผม39เนาะครับ28 29ครับ มาดูเกียร์นุกเนาะครับผมส่งมาให้ตอนแรกอัดหนักๆครับ บนล่าง9449เนาะครับผม นี่นะครับแคปหน้าจอเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผม นี่ครับส่วนกับเลขเจฟองเบียร์นะครับผม94เน้นๆเนาะครับผม เป็นคลิปตัวเลขแนวทางครับผม แคปหน้าจอครับผม เอา สำหรับคลิปนี้เนาะครับผมอูน้ำไส้ก็ได้ถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันแล้วเนาะครับ ขอบคุณ อีกครั้งนะครับผม FC ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำไส้เนาะครับขอให้ร่ำรวยเงินทอง มีความสุขความเจริญนะครับผม ให้ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม17 มกราคม 2568เนาะครับผม เอา คลิปนี้เนาะครับ มีเพียงส่ำนี้เนาะครับผม สำหรับคลิปนี้อูน้ำไส้ก็ สวัสดีครับ